เย็นๆฮะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือความยิ่งใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มโหระทึก แต่ที่แน่จนถึงขณะนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่เรียกว่าเรียกว่าแก้ไขเป็นการล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่สามารถจะทำได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตรแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ของรัฐบาลในปัจจุบันนี้กำลังระส่ำระสายกันเลยทีเดียว
ศาลอาญามีคำสั่งอนุญาตในคำร้องที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจำเลยในคดีถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเพื่อไปประชุมอาเซียนในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประเทศบรูไน การขออนุญาตศาลในครั้งนี้มาจากนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนมีหนังสือเชิญผ่านสถานทูตผ่านกระทรวงต่างประเทศเพื่อเชิญนายทักษิณไปหารือต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วที่นายทักษิณยื่นคำร้องตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลนัดไต่สวนพยานสองปาก คือนายทักษิณและรัฐมนตรีต่างประเทศ คือนายมาริศเสงี่ยมพงศ์พิจารณาแล้วมีเหตุจำเป็นตามคำร้อง มีคำสั่งอนุญาตนายทักษิณออกนอกประเทศ ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยวางหลักประกันตามที่เสนอ ห้า ล้านบาทเท่าเดิมและให้มารายงานตัวภายใน สาม วัน นับจากวันที่จำเลยเดินทางกลับประเทศไทย นอกจากนี้นายทักษิณยังได้ยื่นคำร้องขอเดินทางไปประเทศเวียดนามและกัมพูชาในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเป็นการเชิญส่วนตัวไม่ใช่ในนามรัฐบาล แต่ศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้ไป
วันนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย แข็งแรงและสามัคคีกันมากพอสมควร
ครับ
ที่ถึงเวลาที่ต้องแก้ รัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาธิปไตยกลับคืนสู่คนไทยได้ละ
อืมพอพูดพูดพูดถึงแก้รัฐธรรมนูญมีคนพูดถึงฝ่ายการเมืองฝ่ายนักวิชาการพูดถึงก็บอกว่าประชาธิปไตยไทยเริ่มมีเสาที่สี่ เช่นเหมือนศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีตัวแปรสำคัญในการหรือว่าองค์กรอิสระมีตัวแปรสำคัญในการชี้ชะตาการเมืองที่เปลี่ยนไปจากเดิม
มัน
ต้องต้องทำยังไงกับเหล่านี้มั้ง
คงต้องแก้
จะ
เพราะว่า รัฐบาล รัฐบาลมาจากสภา
ใช่ครับ
ก็ต้องไปด้วยสภา
ถูกต้องครับ อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของประชาธิปไตยก็คือสามเสาหลัก
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
บริหารนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ
ตุลาการ มันควรจะเป็นแค่นี้
แต่ตอนนี้เหมือนสี่นะมาแท่งที่สี่นะ
มัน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 มากกว่านั้นอีก
ครับ
มีอะไรก็ไม่รู้แล้วยังแถมมีพวกนักร้องอีก
นักร้องเยอะไหมฮะ
นักร้องนักร้องร้องจนสร้างเป็นอาชีพใหม่
ครับ
ไม่ต้องมีแผ่นเสียงทองคำ
ครับ วันนี้นะโทษทีวันนี้นายกอิงไม่มาเนี่ยก็กลัวนักร้องเนี่ยนะ
<laughs> ก็ มันผมว่ามันความจริงเนี่ยผู้เสียหายและองค์กรที่เกี่ยวข้องมีสิทธิ์มีสิทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องให้นักร้องอาชีพ
เพราะฉะนั้น
เรื่องแค่นับองค์ประชุมเนี่ย นะจะอภิปรายกัน ขนาดไหนก็นับองค์ประชุมครบก็ประชุมต่อ ถ้าไม่ครบก็ต้องยุติการประชุมก่อนเท่านั้นแหละครับนะครับท่านจะใช้สิทธิ์โดย
ท่านประธานครับ ถามเรื่องระเบียบวาระครับท่านประธานเพราะว่าพรุ่งนี้มีบรรจุระเบียบวาระไว้ด้วยครับขออนุญาต
ผมผม ผมไม่อนุญาตครับนับองค์ประชุมก่อนแล้วผมจะอนุญาตขอให้ลงมติเสียบัตรนะครับก็ถือว่าเป็นมติว่าครบหรือไม่ครบเสียบัตรได้ครับเมื่อครบถ้วนแล้วขอแสดงผลครับ
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ
ผมไม่อนุญาต
มันมันเป็นสิทธิ์ของ
ท่านประธานครับ
เพราะกำลังนับองค์ประชุมถ้าจบแล้วผมจะอนุญาต
ผมครับ
ผมเป็นสิทธิ์ผมก็อนุญาตให้แต่ต้องแสดงผลของการนับคะแนนก่อน อาเชิญครับแสดงผลครับตอนนี้ ผู้มาแสดงตนเพื่อเข้าประชุม สองร้อยสี่ท่าน ก็ถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมนะครับเพราะฉะนั้น
เกิดมาเพิ่งเห็น
ต้อง
รัฐบาลล่มองค์ประชุมตัวเอง
ต้องปิด การประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้เพราะฉะนั้นผมจึงขอ เลิกการประชุมในวันนี้และขอนัด ประชุมใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น.คือตอนนี้นะครับ มีผู้มาแสดงตนในที่ประชุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบวกสามใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมก็ต้องปิดการประชุมส่วนว่าจะให้นับใหม่มันต้องคะแนนต่างกัน ตามข้อบังคับนะฮะต่างกันไม่
ท่านประธานครับ
ไม่ต่ำกว่าสามสามสิบใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ก็ก็อันนี้มันมันไม่มีต่างเมื่อองค์ประชุมไม่ครบก็ถือว่าปิดประชุมครับอันนี้ปิดประชุมครับ
ท่านประธานครับ
ไม่ทัน สุดๆเลย
ผมว่าหน้าตัวเมียคือเล่นนอกเกม
มีเอกสารที่ดินสนามกอล์ฟของ
ไม่ใช่สนามกอล์ฟของคุณอนุทินสนามกอล์ฟของกิจการของคนในครอบครัวผมของสมาชิกในครอบครัว อ่า
มันมีไปทับพื้นที่สำคัญเช่นอุทยานหรือว่าสปก
ก็เท่าที่ผมทราบมา การได้มาของที่ดินสนามกอล์ฟแปลงนี้ก็ได้มาโดยสุจริตเป็นโฉนดทุกใบมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ว่าไปได้มาก่อนแล้วมาออกโฉนด ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วมันก็ไปไปไปว่ากันไปตรวจสอบ อันนี้มันก็ธรรมดาถือมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เห็นมีใคร มีมีปัญหาหรือมีคำถามแต่พอมีมามาอยู่ตรงนี้มามีประเด็นมีอะไรก็ เอาเรื่องนี้โผล่ขึ้นมา ผมว่าหน้าตัวเมียนะ
ประเด็นที่ว่านี่คือเรื่องอะไร
คือ ก็ตรวจสอบแต่แต่แต่ก็พร้อมพร้อมพร้อมไม่ตรวจสอบไม่มีปัญหาอะไรคือเล่นนอกเกม
หมายหมายถึงฝ่ายการเมืองที่เล่นเล่นในหน้าตัวเมียใช่ไหมคนที่มาจ้องอะไรเงี้ย
นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองก็หน้าตัวเมียจะชัดอยู่แล้ว
คุณอนุทินแต่หมายถึงว่าที่บอกว่ามีประเด็นขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมหรือว่าเกี่ยวกับ ประเด็นการเมือง
แล้ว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  คุณหมาแก่ที่ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีการตรวจสอบทีเรื่องอื่นก็โทรถามผมจัง นะทั้งหมาแก่แมวสาวโทรโทรแล้วโทรอีกถามแล้วถามอีกนอกโลกนอกรอบแต่พอมาเรื่องนี้ก็เอาไปใส่เลยโดยโดยไม่ถามสักคำก็ไม่รู้ดิรับงานหรือเปล่านะ
โอเคครับ
โอเค
ครับ
ผมผมขออนุญาตฝากถึงท่าน อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าที่ท่านบอกหน้าตัวเมียเนี่ย ท่าน ว่าผมหรือเปล่าถ้าท่านว่าผมขอบคุณมากครับเนี่ยครับเส้นสีเหลืองเนี่ยคือเส้นสสเขตสปก ฝั่งขวาเนี่ยคือนิคม
ครับ
ฝั่งซ้ายคือสปกจุดสีแดงคือของท่านครับ
คนสงสัยแหละว่าอ่ะสนามกอล์ฟคุณอนุทินหรือเปล่าหรือว่าโบนันซ่าเขาใหญ่หรือเปล่าอันนี้อันนี้สอบถึงไหนยังไงหรือยังคะ
คือจริงๆแล้วพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันมีทั้งโรงแรมทั้งสนามกอล์ฟแล้วก็ทั้งเอ่อโบนันซ่าส่วนหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในของสปกในเขตของเราซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เพราะตามพยานหลักฐานเนี่ยมันอยู่ในเขตเราจริงๆครับเดี๋ยว เอ่อช่วยซูมไปตรงสีแดงหน่อยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนจะได้เห็นผมจะได้อธิบายให้เห็นภาพเลย ซูมซูมซูมลงไปตรงสีแดงเนี่ยเป็นเป็นสนามกอล์ฟเอ่อลาโชชานวีแต่เขามีเอกสารถูกต้องนะครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ฮะคือ เอกสนามกอล์ฟของท่านอนุทินเนี่ยมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่า ไม่ได้ ไม่ได้ผิดอะไรตอนนี้ แต่มันอยู่ในเขตของสปกเท่านั้นเองอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่ามีการลุกล้ำเข้ามาในสปกไหมซึ่งเราไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะตรงนี้เราตรวจสอบทั้งหมดเลย สี่หมื่น ไร่
ครับ
ผมผมขออนุญาตฝากถึงท่าน อนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยว่าที่ท่านบอกหน้าตัวเมียเนี่ยท่าน ว่าผมหรือเปล่าถ้าท่านว่าผมขอบคุณมากครับ
อืม
แล้วรู้ข้อมูลกว่าใครๆรู้ข้อมูลกว่าตำรวจ และคุณทักษิณก็มี connection กับประเทศกัมพูชาเป็นอย่างดีเออเป็นเพื่อนกับฮุนเซนเออเออไม่ใช่ว่าคุณคิดแต่จะหาประโยชน์เออกับฮุนเซนกับรัฐบาล กัมพูชา อะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยคุณก็ไปจัดการเลยเพราะฉะนั้นผมว่าคุณจัดการได้ เออในวันนี้เนี่ยคุณก็อยากจะออกจากนอกประเทศอยู่แล้วคุณขอศาลอีกรอบหนึ่งบอกขออนุญาตไปแก้ปัญหาเรื่อง call center เออผมว่าศาลก็คงอนุญาตให้ เออแค่ไปประชุมกับอันวาอิบราฮิมก็ยังได้ไปไงเออวันนี้ก็ไปเลยไปจัดการให้เสร็จเสียอ่าอันนี้เนี่ยผมเห็นข่าวเห็น บี บี ซี เมียนมาบอกว่าคุณทักษิณจะขออนุญาตไปพบกับมินอองไลน์
โอ
อ่าที่พม่าอีก
้ อือ
ก็เอาละเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยนะ ถ้าจะไปเสียทีเนี่ย ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อประโยชน์ของประชาชนเนี่ยผมเห็นด้วย เออไปกับอันวาอิบราฮิมเนี่ยผมถามตั้งแต่วันแรกว่าคุณแถลงหน่อยว่าไปพบเรื่องอะไรบ้างเออพอไม่กี่วันแกก็พูดอ้อมๆแอมๆว่าเออไปพูดเรื่องพม่าเรื่องเงิน
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เออสามจังหวัดเรื่องเงินคริปโตอะไรเงี้ยเออแกพูดแต่ว่าจริงๆเนี่ยสาระเนี่ยผมเชื่อนะด้วยผมว่าบอกว่าแกไปเนี่ยแกไปพบเรื่องของแกด้วย
อา
เรื่องของแกมากกว่าเรื่องที่เกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพม่าหรือเงินคริปโต
เรื่องของแกคือเรื่องอะไรเหรอคะ?
ก็แกต้องไปพบกับนักธุรกิจไง
อื
เพราะแกอยู่ดูไบมา
ม
สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยแกก็ทำธุรกิจแกก็มีเพื่อนนักธุรกิจ
อืม
แกต้องมีคนนอกเข้ามาพบกับแกเออเราเห็นชัดเนี่ยที่เป็นข่าวมาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสิงคโปร์มาพบคนหนึ่งแล้วไอ้คนอื่นที่ไม่ปรากฏนามที่คุยกันแอบลับๆที่ไม่เป็นข่าวที่อันวาอิบราฮิมไม่ได้โพสต์ใน
อ๋อ
ไอ จี เนี่ยตั้งหลายคน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถามไปที่นั่นเนี่ยผมคิดว่าได้ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม แต่เอาละคุณไปกัมพูชาถ้าคุณบอกชั้นยี่สิบห้าเออแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่นั่นไปเลยไปจัดการเออแล้วคุณจะไปปราบ
อืม
ไอ้พม่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพม่าคุณไปจัดการอ่ะไปไปคุยกับเมนออนไลน์ก็ได้เอออันนี้ผมไม่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้
อืม
คุณทักษิณที่แสดง ภูมิรู้โอ้อวดว่าตัวเองเก่งจะแก้ให้เสร็จภายในหนึ่งปีนี้ก็กรุณาเชิญแสดงผลงานแสดงฝีมือได้เลยผมยินดีอนุโมทนาสาธุด้วย
ไม่ได้ตายโดยแพทยสภานะ ไม่ได้ตายโดยปปชแต่ผลสอบของแพทยสภาเนี่ย
แต่
จะไปตายที่ศาลฎีกา
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าแพทย์ ตรวจสอบแล้วว่าเป็นการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ได้รับโทษทางอาญา ไม่เป็นไปตามคำพิพากษา ไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการ จบเหตุตรงนั้นเลยนะ ถ้าใครคิดว่ารอปปชสามศาลอาญาทุจริตว่าจะเข้าอัยการแต่อัยการไม่สั่งฟ้องโน่นนี่ไอ้นั่นคือหมอและข้าราชการ นะครับของราชทัณฑ์ แต่ของคุณทักษิณไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นคุณทักษิณคุณทักษิณรอการสอบเทียบ จากผลสอบของแพทยสภา เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะวิตกกังวล และเขาก็ประกาศชัดเจนว่ามีนาเหลื่อมบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
เห็นไหมมันไปบรรจบอย่างไรเวลานี้มีการเรียกร้องให้มีการยุบสภา ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้น นะครับณขณะนี้ อย่างไรก็ตามนั้น พรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งอำนาจโดยนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่มีทางจะยุบสภาโดยเด็ดขาด
อืม
แต่ว่าถ้า ถ้าเรื่องชั้นสิบสี่ ผลลัพธ์มันชัดแล้วก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ ซึ่งนะครับ เขาจะต้องคิดอ่านนี่แหละว่าจะตัดสินใจ อนาคตทางการเมืองอย่างไร แต่อย่างที่บอกว่าพอญัตติยื่นเข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะยุบสภาหรือไม่ได้แล้วนะ
อืม
นะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมก็มองว่า เดือนมีนาเป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออาจจะไม่สะเด็ดน้ำ นะครับโดยเบ็ดเสร็จแต่ทุกเรื่อง นะครับคือฝ่ายค้าน ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณ ยังมีเวลาอยู่คุณอาจจะรำมวยได้แต่ว่าต้องรู้ว่าเวลาเนี่ยอาจจะหมดแล้วนะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะมืออภิปรายที่สำคัญ และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ การอภิปรายที่จะสร้างความระบาดทางอารมณ์ได้ดีที่สุด คือต้องเอาคุณทักษิณออกมานะครับภายใต้สถานการณ์ณขนาดนั้นเนี่ย ถ้าเรื่องชั้นสิบสี่โดยแพทยสภามันจบเนี่ย นะครับ ผลของแพทยสภาอย่างที่ผมบอกว่า อย่างไรก็ตามนั้น ก็จะต้องถูกส่งไปยังศาลฎีกา ถูกส่งไปยังปปช แต่ว่าเร็ว นะครับคืออยู่ที่ศาลฎีกา การเมืองชุลมุน เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเขาจึงไม่ได้ยี่หระ ไม่ได้แสดงความวิตกนี่ไม่นับเรื่องคาสิโนนะ
อืม
เรื่องบ่อนออนไลน์เนี่ย ซึ่งก็จะต้องมาอยู่ในเดือนมีนาคมเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องที่ประเดประดังกันนั้นเนี่ย มันมันเห็นร่องรอยของของการมีปัญหาทั้งสิ้นนะครับเพราะเพราะผมมองว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เขาต้องเขาต้องตัดสินใจว่าท้ายที่สุดนั้น จะเลือกวิถีทางกันอย่างไร
เริ่มต้นประเด็นที่น่าสนใจศาลอาญานะครับได้มีการอนุญาตทักษิณเดินทางไปบรูไนร่วมประชุมอาเซียนตามคำเชิญของนายกมาเลเซียผ่านสถานทูต สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ นะครับผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาล มีคำสั่งอนุญาตคำร้องให้ทักษิณชินวัตรจำเลยในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยื่นคำร้องต่อการเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปร่วมประชุมอาเซียนในฐานะที่ปรึกษาประธานอาเซียนเพื่อจัดประชุมระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ประเทศบรูไน นะครับมีรายงานว่าการขออนุญาตศาลครั้งนี้จากอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนมีหนังสือเชิญไปยังสถานทูตผ่านกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อเชิญไปหารือต่อเนื่องครั้งที่แล้วทักษิณได้ รับคำร้องวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอาญานัดวันที่ สิบสี่ มีพยานสองปากคือทักษิณนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพิจารณาแล้วมีเหตุจำเป็นต้อง มีคำร้องอนุญาตออกนอกประเทศระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน การวักวางหลักประกันที่เสนอ ห้า ล้านบาทเท่าเดิมนะครับและมีรายงาน ตัวอีก ภายในสามวันนับตั้งแต่จำเลยเดินทางกลับมายังประเทศไทยและส่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบนะครับนอกจากนี้มีรายงานว่าทักษิณได้ยื่นคำร้องเดินทางไปต่างประเทศเวียดนามและประเทศกัมพูชา ในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์แต่ศาลอาญายกคำร้องไม่อนุญาตให้ไป ทั้งนี้ตามคำเชิญของนักธุรกิจที่มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านหน่วยงานของเวียดนามนะครับโดยอ้างว่าเป็นการเชิญไปพูดคุยด้านความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศด้าน เศรษฐกิจแต่เป็นการเชิญส่วนตัวไม่ใช่ในนามของรัฐบาลส่วนกัมพูชาเป็นคำเชิญจากคุณเซน แต่เป็นการเชิญในนามส่วนตัวไม่ใช่ของรัฐบาลกัมพูชาเช่นกัน มันเชิญงานสังเคราะห์ง่ายๆเลยนะครับศาลให้ไป ไปเนี่ยประชุมอาเซียน นะครับอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาอาเซียนนะอาจารย์ไพศาลพืชมงคลก็กล่าวว่ามีเงิน นะอาจารย์ ทางท่านเสรีก็บอกมีเงินนะก็ ไปประสานกับมาเลเซียแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ปรึกษาแล้วก็สามารถบินไปบินมาได้ นะครับขณะเดียวกันทักษิณก็ยังคงอขอเดินทางไปเวียดนามนะเดินทางไปทางกัมพูชาอ้างว่าไปปรึกษาธุรกิจแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการเชิญอย่างเป็นทางการนะเป็นการเชิญเป็นการส่วนตัวศาลก็เลยไม่ให้ไปให้ไปที่เดียว นะครับที่บรูไน นะครับประเด็นนี้นะ ถ้าเราเข้าใจผมเคยอธิบายเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองว่าจิ้มจุ่มพยายามออกไปแล้วกลับออกไปแล้วกลับออกไปแล้วกลับถึงเวลาก็หายจ้อยไปเลย <laughs> นะครับแต่ก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นคำอนุญาตของศาลแหละบางคนก็ฉุนเอ้ยทำไมศาลปล่อยไปได้ยังไงหนีไปแล้วมาหลายรอบแล้วสิบเจ็ดปีหนีไปไม่รู้กี่รอบ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นแนวคิดใจเย็นๆฮะสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือความยิ่งใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็มโหระทึก แต่ที่แน่จนถึงขณะนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่เรียกว่าเรียกว่าแก้ไขเป็นการล้มรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่สามารถจะทำได้นโยบาย นะฮะหลักคิดเชิงกลยุทธ์ที่เขียนไว้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะที่มีการแก้ไขปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรียกว่ากลยุทธ์ตกควายนะฮะได้ผล วงแตก สองรอบของสภาถ้าวงไม่แตกก็จะคงมีคนติดคุกนะครับเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ระบุชัดเจน นะครับว่าถ้ามีการแก้ไขหรือจะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับทั้งฉบับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาถือว่าเป็นกบฏนะฮะแต่คราวนี้ เปิดให้แก้แต่แก้ต้องทำสองรอบทำความคิดเห็นของประชาชนก่อน สอง ตามความคิดเห็นของประชาชนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญนั้นออกมานะครับสถานการณ์ของรัฐบาลตอนนี้ก็ถือว่าหนักนะครับหลังจากที่สภาล่มไปสองรอบนำโดยอนุทินชาญวีรกูล นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เด็กของธรรมนัสก็ออกมาโวยวายบอกว่าเนี่ยอนุทินเนี่ยบุกรุกพื้นที่ป่าโดยเฉพาะสปกนะครับไปออกโฉนดโดยไม่ถูกต้องกรมที่ดินออกไม่ถูกต้องอนุทินก็บอกเรื่องของหน้าตัวเมีย นะครับในประเด็นนี้ที่ดินได้มากว่าสิบปีแล้วนะฮะก็พยายามออกมาก็เรียกว่าขุดคุยเล่นงานอนุทินชาญวีรกุลนะครับเพื่อตัดทางไม่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีและเตะตัดขาอนุทินบีบ จะต้องมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงขั้นนะครับมีการไปแจ้งจับสวของฝั่งน้ำเงินของฝั่งอนุทินทั้งหมดนะฮะที่ ดี เอส ไอ และก็รับเป็นคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ถ้าดำเนินการไปก็ไม่ต่างอะไรจุดจบไม่ต่างอะไรจากธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรม ดี เอส ไอ นะอธิบดี ดี เอส ไอ ที่ผ่านมากรมคดีพิเศษนะครับที่ติดคุกติดตารางโดยมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะรัฐบาลกำลังระส่ำระสายทักษิณก็ เข้าเข้าออกออกจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจะหนีไม่หนีหนีไม่หนีหนีไม่หนีนะสถานการณ์ตอนนี้กำลังสนุกจับตามองให้ดีฮะการเมืองไทยลึกซึ้ง สลับซับซ้อนหยอกย้อนกลอุบายในกลมีลวงในกวงในรวงมีอุบายในอุบายกลายเป็นจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศกูมีไอ้พวกคนหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทย แผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้ บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมายที่ประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินมึงอาศัยอยู่บนดินแต่กลับคิดชังชาติไทยแผ่นดินผืนนี้มีบุญคุณอยู่มากมายแต่ไอ้พวกจันไรกลับไม่สำนึกบุญคุณ พวกมึงด่ามึงเหยียบย่ำทำลายทั้งทั้งมึงเป็นคนไทยอาศัยบนแผ่นดินนี้บุญคุณแผ่นดินไม่สำนึกพวกอัปรีประเทศกูจึงมีพวกหนักแผ่นดิน มีประเทศกูมีมีพวกอัปรีมีพวกคนจันไร สถาบันยังถูกคุกคามทำลายพวกหนักแผ่นดินมากมาย ที่ประเทศกูมีประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดิน ประเทศกูมีไอ้พวกหนักแผ่นดินพวกเนรคุณแผ่นดินประเทศกูมี